สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next Gen Club Ford ครับ และวันนี้ครับผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1-6 ปีซ้อนครับ และเช่นเคยครับ พบกับผมครับ ก็ต้องพบกับ Next Gen Ford ครับ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อแบบนี้ครบจบในที่เดียวครับ คุณลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งแต่งตามที่ต่างๆครับ อยากได้ชุดแต่งแบบไหนชุดตกแต่งสไตล์อะไรล้อแม็กยางจะทรงยกสูงหรือรถเตี้ยหรือว่าจะเป็นทรง original นะครับ standard จากโรงงานก็สามารถแจ้งผมมาได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ การที่เราได้ติดตั้งในส่วนของตัวอุปกรณ์ชุดตกแต่งนะครับ ในส่วนของตัวอุปกรณ์ body part ต่างๆนะครับ ผมก็ได้แจ้งในส่วนของตัวประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ คุ้มครองให้เมื่อเวลาเกิดเหตุนะครับ คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเคลมในส่วนของตัวประกันภัยชั้นหนึ่งได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งแนวทางนะครับในการตกแต่งรถยนต์ Ford นะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่เป็นสายที่ชื่นชอบความ clean นะครับความเรียบง่ายนะครับแต่ว่าแต่งแล้วออกมาเนี่ยดูหล่อดูพรีเมียมนะครับก็ลองชมคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจ เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการตกแต่งรถยนต์สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ Ford ไว้ใช้งาน แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะใส่ชุดแต่งแบบไหนให้กับรถของท่านนะครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากจะซื้อรถยนต์ Ford นะครับก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next Gen Club Ford ด้วยครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดของตัวรถแล้วก็ชุดแต่งพร้อม ๆ กันเลยว่าคันนี้จะหล่อ clean ขนาดไหนครับแล้วพบกันครับ สำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับจะเป็น Next Gen Ford Ranger รุ่น XLS ครับมาตรฐาน Euro 5 ปี 2025 ครับกับราคาจัดจำหน่ายครับ 924,000 บาทครับแล้วก็ในปีนี้นะครับในงาน Motor Show ที่จะถึงนี้นะครับทาง Ford ประเทศไทยนะครับได้เปิดตัวในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS เป็นตัว Extra Pad ด้วยนั่นเอง ซึ่งจะบวกราคาเพิ่ม 10,000 บาทเท่านั้นนะครับก็จะได้ในส่วนของตัว roll bar เหล็กนะครับแล้วก็สติกเกอร์ที่เป็น Edition ในรุ่นของ Extra Pad ด้วยนั่นเองสำหรับคันที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัว Original นั่นเองนะครับที่เป็นราคา 924,000 บาทครับในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS ครับจะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับและยังมาพร้อมกับซิงเกิลเทอร์โบเทอร์โบเดี่ยวที่จะทำให้เราขับสนุกรถของเราขับไม่อืดด้วยนั่นเองสำหรับสีนะครับที่มีในปัจจุบัน 2025 นะครับจะมีโทนสีมาให้เลือกทั้งหมด 4 สีครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสีดำครับสียอดฮิตสียอดนิยม สีขาวครับ Arctic White คุณลูกค้าไม่ต้องบวกในส่วนของตัวค่าสี แล้วก็สีบรอนซ์เงินครับผมซึ่งเป็นโทนสีใหม่ด้วยนั่นเอง และสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้จะเป็นในส่วนของตัวโทนสีเทาดำนั่นเอง คุณลูกค้าก็จะได้ทั้งความ ดุดันและก็ความพรีเมียมนะครับสำหรับในโทนสีนี้ด้วยนั่นเองโอเค เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของมิติด้านหน้าตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งรอบๆคันเลยว่าคันนี้ผมจะแต่งออกมาแล้วจะ clean ขนาดไหนครับเราเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าตัวรถครับด้านหน้าตัวรถครับอุปกรณ์พื้นฐานครับที่ผมขออนุญาตแนะนำนั่นก็คือตัวในส่วนของตัวไฟ LED C Cam ครับในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS ครับ Ford ได้ให้ในเรื่องของตัวไฟหน้าที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับที่จะเอาไว้ส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันพร้อมกับระบบการส่องแสงสว่างของเขาจะเป็นแบบ LED ให้แสงสีขาวให้ความโมเดิร์นความทันสมัยด้วยนั่นเอง และสำหรับคันนี้ครับในส่วนของตัวชุดแต่งครับจะเป็นชุดแต่งงานจากค่าย Victor Body Part รอบคันเลย ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าครับในเวอร์ชัน2 นั่นเอง ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์แบบนี้มาพร้อมกับไฟ mini light LED นะครับคันนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นโทนสีขาวครับในส่วนของตัวไฟ Devil Eye นะครับที่อยู่บริเวณปีกทั้งสองฝั่ง คุณลูกค้าก็เลือกเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นั่นเอง ก็จะช่วยเพิ่มมิติเพิ่มความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นให้กับกระจังหน้ารถของเราด้วยนั่นเอง เราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวชุดแต่งงานจากค่าย Victor ครับ ชุดแต่งงานจากค่าย Victor นะครับข้อดีของเขาเลย เราจะไม่ต้องทำการถอดในส่วนของตัวกันชนเดิมของตัวรถนะครับเป็นงานประกบทับเข้าไปกับสำหรับในส่วนของตัวสเกิร์ตกันชนด้านหน้านะครับงานดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ครับส่วนของตัวสีเนี่ยคันนี้เราทำเป็นในสไตล์ two-tone นั่นเองก็จะเป็นในส่วนของตัวสีดำเงาตัดกับสีเทาดำของตัวรถนะครับในส่วนของตัวกันแข้งในส่วนของตัวคางต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเลือก custom งานสีได้ แน่นอนครับไฟตัดหมอกเดิมเนี่ยเราไม่ได้ทำการถอดหรือย้ายตำแหน่งไปอย่างใดนะครับเป็นกันชนเดิมเพราะฉะนั้นไฟตัดหมอกก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมเทคโนโลยีความฉลาดครับที่ Ford ให้มาก็ยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติครับเมื่อผู้ขับขี่หักพวงมาลัยไปทางด้านขวาครับไฟตัดหมอกด้านขวาติดให้เมื่อผู้ขับขี่หักพวงมาลัยไปทางซ้ายครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายติดให้เมื่อผู้ขับขี่เข้าเกียร์ถอยหลังครับไฟตัดหมอกก็ติดให้ทั้งคู่เป็นเทคโนโลยีความฉลาดครับที่ Ford ใส่ใจทำให้ผู้ขับขี่เห็นทัศนวิสัยที่ต่ำกว่าระดับสายตาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองโอเคครับเราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวมิติฝากระโปรงครับ Ford ได้ดีไซน์ออกแบบมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นมีเส้นสายตัดแบบนี้ ในเรื่องของตัว Aerodynamic แน่นอนทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง Ford มีการย้ายในส่วนของตัวที่ฉีดน้ำฝนครับไปอยู่ใต้ฝากระโปรงครับก็จะไม่มีอะไรมาเกะกะบังสายตาในขณะที่เราขับขี่เดินทางด้วยนั่นเองคราวนี้เสริมความหล่อเพิ่มมิติเพิ่ม texture ให้กับฝากระโปรงของเราด้วยอะคริลิกคำว่า Ranger ที่เป็นโทนสีดำด้านแบบนี้ด้วยนั่นเอง เราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวมิติด้านข้างตัวรถครับ สำหรับในส่วนของตัวมิติด้านข้างตัวรถครับพื้นฐานเลยฟอร์ดได้มีการขยายในส่วนของตัวฐานล้อครับมากขึ้นถึง 50 มิลครับสิ่งที่ได้ตามมานะครับในส่วนของตัวโป่งแก้มข้างก็มีขนาดความกว้างมากยิ่งขึ้นดีไซน์เส้นสันตัดแบบนี้ครับทำให้ตัวรถของเราเนี่ยดูมีความ touch ดูมีความเป็นอเมริกันสไตล์มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองชุดแต่งจากสำนักวิกเตอร์ก็ต้องมาพร้อมกับคิ้วล้อครับที่ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะวิกเตอร์ของเขาเลยครับจะมีในส่วนของตัวทั้งความโค้งความเหลี่ยมความมนแบบนี้เลยเราเก็บงานด้วยซีลยางแบบนี้นะครับเราไม่มีการยิงซิลิโคนครับติดกาว 3M แล้วก็ทาน้ำยาประสานเพื่อความคงทนต่อการใช้งานนะครับผมเราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวล้อแม็กครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคันนี้โจทย์ของคุณลูกค้าคือต้องการความ clean ความเป็น original เดิมจากโรงงานในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยเราจึงเลือกเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 20 offset บวก 15 กว้าง 9.5 นิ้วนะครับเป็นงานจากค่าย A Vampire สี Gloss Black นะครับเป็นสีดำเงาเป็นอีกลายยอดฮิตลายยอดนิยมนะครับที่นิยมในรถ SUV PPV ของเราในรุ่นของ Everest ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ครับรัดคู่กับยาง AT ครับยางจากค่าย Descente ครับซีรีส์ยาง 275/55 R20 ครับในส่วนของตัวยางเนี่ยผมอธิบายอย่างนี้นะครับในส่วนของตัวยางเราไม่ได้ทำการกลับหน้ายางนะครับในส่วนของตัวอักษรเนี่ยก็จะเป็นโทนสีขาวนะครับในตระกูลยาง AT เนี่ยเราสามารถใส่กลับกันได้นะครับเราจะเอาในส่วนของตัวหน้ายางดำเนี่ยออกมาไว้ด้านนอกก็ยังคงสามารถใส่ได้ด้วยนั่นเองนะครับเผื่อลูกค้าบางคนนะครับเป็นกังวลทำไมบางคันแก้มดำทำไมบางคันแก้มขาวนะครับก็อธิบายแบบนี้ด้วยนั่นเองสำหรับคันนี้ในส่วนของตัวทรงเนี่ยครับจะเป็นทรงเดิมจากโรงงานเราไม่ได้ทำการปรับแต่งยกรถขึ้นแต่อย่างใดนะครับโอเคครับเราตามกันมาต่อครับช่องระบายลมแก้มข้างครับช่วยระบายความร้อนช่วยโฟลว์อากาศจากบริเวณห้องเครื่องไหลผ่านมาทางบริเวณด้านข้างครับในส่วนของตัวมาตรฐาน Euro 5ครับก็จะถูกตัดในเรื่องของคำว่าเทอร์โบนะครับอะคริลิกบริเวณนี้ออกไปด้วยนั่นเองในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยการันตีมาเลยนะครับว่ากระจกมองข้างของ Ford เนี่ยใหญ่นะครับทำให้ ทัศนวิสัยในการมองเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นสบายตามากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองในรูปของมาตรฐาน Euro 5ครับในส่วนของตัวครอบกระจกมองข้างจะเป็นโทนสีดำด้านแบบนี้สำหรับในส่วนของตัวไฟนะครับบริเวณมุมกระจกมองข้างนะครับเพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจทำให้เพื่อนร่วมทางเนี่ยเห็นเมื่อเราต้องการเปลี่ยนช่องทางการจราจรเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นการพับการกางเป็นแบบ manual เราสามารถใช้มือพับปิดเข้าไปแบบนี้ได้เลยในส่วนของตัวการปรับการตั้งค่าต่างๆก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับก็สะดวกสบายต่อการใช้งานสำหรับเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเซรามิกคันนี้ครับบานหน้า 60 รอบคัน 80 กันสาดข้างติดตั้งให้เรียบร้อยเบ้ากันรอยมือเปิดสีดำด้านติดตั้งให้เรียบร้อยในรุ่นของมาตรฐาน Euro 5 2025 ครับในส่วนของตัวก้านมือเปิดเนี่ยจะได้เป็นโทนสีดำด้านมาพร้อมกับ texture ป้องกันรอยขีดข่วนในขณะที่เราเปิดใช้งานตัวรถนั่นเองบันไดเหยียบมีมาให้ครับผมรองรับน้ำหนักได้มากกว่า100กิโลเลยนะครับฟอร์ดการันตีในเรื่องของความคงทนแข็งแรงนะครับเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานในขณะที่ต้องการเข้าไปยังในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้วยนั่นเอง โอเคครับเราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถครับ สำหรับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถเนี่ยผมขออนุญาตอธิบายในส่วนของตัวพื้นฐานเลยนะครับในส่วนของตัวระบบช่วงล่างเนี่ยระบบดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกคู่หลังนะครับรวมถึงการจัดวางตำแหน่งโช้คอัพใหม่ครับที่ฟอร์ดได้ย้ายตำแหน่งในส่วนของตัวโช้คอัพเนี่ยให้ออกมาอยู่นอกแคสซีนะครับแน่นอนครับทำให้ฐานล้อของเราเนี่ยมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงการบรรทุกน้ำหนักการเข้าโค้งนะครับการยึดเกาะถนนเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นในรถ Next Gen ของเราด้วย ความสูงจะเป็นทรงเดิมนะครับเราไม่ได้ทำการยกหรือโหลดแต่อย่างใดด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับด้านหลังก็จะเป็นคิ้วล้องานจากค่าย Victor เช่นเดียวกันในส่วนของตัวครอบขอบกระบะ liner ก็มีมาให้นะครับเอาไว้ป้องกันรอยขีดข่วนนะครับรวมถึง เราสามารถแกะในส่วนของตัวช่อง service นี้ออกมาได้นะครับเอาไว้ยึดเกาะอุปกรณ์ roll bar เหล็กต่างๆ การผูกรัดสิ่งของต่างๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องทำการเจาะรูใหม่ด้วยนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดเหยียบข้างครับมีมาให้ครับเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานในขณะที่ต้องการขึ้นไปหยิบสัมภาระต่างๆนะครับที่อยู่บริเวณท้ายกระบะด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถครับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำในเรื่องของตัวไฟท้ายนะครับในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS นะครับเขาจะได้เป็นไฟท้าย LED ในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS เนี่ยเขาจะได้เป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนนะครับคันนี้เราอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับเพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้น ผมจึงอัปเกรดให้เป็นไฟท้าย LED ขนาด full size แบบนี้เราเสริมเพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบไฟท้ายสีดำด้านแบบนี้ ฝาท้ายดีไซน์ออกแบบใหม่ครับมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นไฟเบรกดวงที่3ครับฟอร์ดได้ย้ายตำแหน่งจากบริเวณหัวเก๋งมาไว้ที่บริเวณฝาท้ายมือเปิดที่เป็นแบบ street แบบนี้ ช่วยลดรอยนิ้วมือรอยขีดข่วนในขณะที่เราเปิดใช้งานตัวรถโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางฝาท้าย มาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังครับเอาไว้อำนวยความสะดวกเมื่อผู้ขับขี่เข้าเกียร์ถอยหลังครับกล้องมองถอยหลังก็จะติดให้ด้วยนั่นเองคันนี้เสริมเพิ่มเติมในส่วนของตัวอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำด้านแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวมาตรฐาน Euro 5นะครับฟอร์ดได้ปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวสีกันชนเนี่ยเป็นโทนสีดำด้านด้วยนั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้าย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าชุดแต่งในสไตล์ clean clean แบบนี้กับชุดแต่งจากสำนัก Victor นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการตกแต่งรถสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้ความ clean นะครับก็ลองดูคลิปนี้ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปช่องไปไหนครับ เพราะว่าในปี 2025 เนี่ย Ford ได้ปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวภายในห้องผู้โดยสารนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า Ford จะให้อะไรเพิ่มเติม แล้วก็จะมีอะไรว้าวบ้างนะครับแล้วพบกันด้านในตัวรถนะครับ โอเคครับ เรามารับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในผู้โดยสารในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS 2025 คันนี้พร้อมๆกันเลยครับ สิ่งแรกที่ผมภูมิใจนำเสนอครับ นั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ครับพวงมาลัยไฟฟ้าของเรานะครับ น้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบาย และที่สำคัญให้ความแม่นยำสูงในขณะที่เราขับในความเร็วสูงนั่นเอง มาพร้อมกับปุ่ม multifunction ต่างๆ ที่จะทำให้เราไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัยในขณะที่เราขับรถเดินทางด้วยนั่นเอง ต่อมาครับในส่วนของตัวหน้าปัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้วครับที่แสดงผลในเรื่องของตัวอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำระดับความเร็วรอบรถหรือตำแหน่งเกียร์ครับ และโหมดการขับขี่ครับที่มีมาให้เลือกถึง 4 โหมดครับไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง และก็โหมดถนนลื่น slippery ครับ ต่อมาครับในส่วนของตัวหน้าจอ Sync 4A ขนาด 10.1 นิ้วครับที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบ Bluetooth โดยที่เราไม่ต้องเสียบสายให้เกะกะอีกต่อไปรวมถึงการ Connect ตัวรถเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ครับสั่งสตาร์ทตัวรถจากระยะไกลปลดล็อกรถจากระยะไกลรวมถึงเราสามารถเช็คพิกัดตัวรถของเราได้ด้วยนั่นเองอัตโนมัติ 6 สปีดครับที่สามารถปรับโหมดการขับขี่แบบ manual โดยกดปุ่มบวกลบที่หัวเกียร์นะครับในขณะที่เราขึ้นเขาลงเขานะครับเราก็สามารถ change เกียร์ kick down ต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายด้วยนั่นเองนะครับในรุ่นของมาตรฐาน Euro 5ครับก็จะมาพร้อมกับระบบ Auto Start Stop ครับซึ่งเราสามารถเปิดปิดใช้งานแบบ manual บริเวณคอนโซลที่อยู่ตรงกลางได้ด้วยนั่นเองนะครับส่วนของตัวภายในนะครับในส่วนของตัวคอนโซลมาตรฐาน Euro 5ครับฟอร์ดได้ปรับเปลี่ยนเป็นโทนสีดำด้านทั้งหมดแบบนี้ด้วยนั่นเอง แน่นอนครับเบาะหนังครับมีมาให้จากโรงงานนะครับสิ่งที่ฟอร์ดเพิ่มเติมมาให้รวมถึงถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยครับมีมาให้ถึง 6 ลูกด้วยนั่นเอง ระบบ ROM ครับช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำครับระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยถูกติดตั้งอยู่ใน Next Gen Ranger XLS คันนี้ อย่างครบครันครับโอเคครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเพราะโปรโมชั่นดีๆรอทุกท่านอยู่ด้านหน้าตัวรถครับแล้วพบกันครับ เป็นยังไงบ้างครับผมพาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปรับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายรวมถึงดีไซน์บรรทุกสารและก็เทคโนโลยีการขับขี่ที่มีมันเรื่องของ Next-Gen Ranger XLS 2025 คันนี้กันแล้ว ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคุ้มค่ามากๆนะครับราคารถ 924,000 บาทครับสำหรับตอนนี้ครับผมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับในส่วนของตัวส่วนลดนะครับ 125,000 บาท ราคาคงเหลือเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นนะครับรับรองว่าความคุ้มค่าในเรื่องของตัวสมรรถนะของตัวรถความอเนกประสงค์การใช้งานต่างๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 085-886-645 ครับและที่สำคัญนะครับในเดือนนี้ผมมีโปรโมชั่น 0% เริ่มต้นดาวน์เพียงแค่ 20% มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านทางช่องทาง YouTube ของผมด้วยนั่นเองนะครับพนักงานบริษัทข้าราชการครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียงแค่หลักหมื่นก็ฟรีชุดแต่งแบบนี้กลับไปให้ใช้งานด้วยนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรถ Next Gen Ranger Next Gen Everest หรือ Next Gen Raptor นะครับก็สามารถทักมาพูดคุยทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไอซ์ Next Gen Club Ford ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ